วัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกับ บ้านพังแม่เพียวคุณยายเพียวนะคะ กับเช้าวันอังคารที่ 26 พฤศจิกายนนะคะ แม่แม่จ๋าบ้านคุณยายเพียวก็ได้ทำการสาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่แม่จ๋าใหญ่มากๆเลยค่ะ บ้านคุณยายเพียวเมื่อวานช่างได้มาทำการสาดให้นะคะ แต่ เรื่องที่จะทำสีทาสี เดี๋ยวช่างจะมาเก็บรายละเอียดให้อีกประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์นะคะ พอดีช่างได้ไปเร่งงานที่อื่นอยู่ค่ะแม่แม่จ๋าช่างงานเยอะค่ะช่วงนี้ เดี๋ยวเขาจะมาเก็บรายละเอียดบ้านคุณยายเพียวอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะได้ทาสีแล้วก็ โอบเสาตรงนี้นะคะ แม่แม่จ๋าอันนี้เมื่อวานช่างก็ได้มาทำกันสาดบ้านให้บ้านคุณยายเพียวนะคะ มุงกันสาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่แม่จ๋าดูนะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ10 คูณ 10 เมตรค่ะ บ้านคุณยายเพียว บรรยากาศร่มรื่นค่ะ ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาเป็นสะพานบุญแล้วก็ กราบขอบพระคุณคุณแม่ทุกๆท่านเลย ผู้สนับสนุนบ้านคุณยายเพียว ถ้าไม่มีแม่ๆทุกๆท่านที่เมตตาสนับสนุนบ้านคุณยายเพียว คุณยายเพียวก็ไม่รู้ว่าจะได้บ้านอยู่ในบ้านปลายชีวิตอย่างมีความสุขหรือเปล่านะคะแม่ๆจ๋าก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตารักเอ็นดูคุณยายเพียว คอย support คุณยายเพียวมาโดยตลอดนะคะ แม่ๆจ๋าบ้านคุณยายเพียวใหญ่มากๆเลยนะคะ คุณยายเพียวเป็นไงบ้างคะได้อยู่บ้านใหม่แล้ว ดีใจไหมคะ คุณยายเพียวดีใจไหมคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ แม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ถ้าไม่มีแม่ๆทุกๆท่าน ที่เมตตาที่คอย support ช่วยเหลือ บ้านคุณยายเพียว แล้วก็สนับสนุนบ้านคุณยายเพียว มาโดยตลอดคุณยายเพียวก็ไม่รู้ว่าจะมีบ้านอยู่เหมือนกับเขาหรือเปล่าในช่วงบั้นปลายชีวิตของคุณยายเพียวนะคะ ที่ ให้คุณยายเพียวอยู่อย่างมีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะกราบขอบพระคุณแม่ๆผู้ใหญ่ใจบุญใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตาคุณยายเพียวนะคะ คุณยายเพียวดีใจมากๆเลย ดูดูเด้อค่ะ ดู บ้านคุณยายเพียวร่มรื่นนะคะแม่ๆจ๋าใหญ่มากๆเลยค่ะ แต่ช่างจะมาเก็บรายละเอียดประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์นะคะ เมื่อวานก็ได้มาทำมุงกันสาดให้บ้านคุณยายเพียวเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้เก็บอุปกรณ์ ทำบ้านไปนะคะ นั่งร้านก็ยังไม่เก็บนะคะ เพราะว่ายังไม่เรียบร้อยต้องมาเก็บความเรียบร้อยความละเอียดอีกทีนึงนะคะ แม่แม่จ๋าจะได้มาทาสีแล้วก็ ดูตรงไหนว่าที่ยังไม่เรียบร้อยนะคะ แต่อันนี้ก็ให้มุงกันสาดให้คุณยายก่อนนะคะ เมื่อวานได้มามุงเสร็จก็ประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มนิดๆค่ะ เมื่อวานทำถึงค่ำเลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศรอบบ้านคุณยายเพียว ฝากแม่ๆทุกๆท่านนะคะ เมตตานะคะ เป็นกำลังใจให้กับบ้านคุณยายเพียว ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ้านพังแม่เพียวด้วยนะคะ คุณยายเพียวก็รู้สึกดีใจ รู้สึกซาบซึ้งปลาบปลื้มมากเลยค่ะ ที่แม่ๆทุกๆท่านเมตตานะคะ กับคุณยายเพียวนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ ดูคุณยายเพียวนะคะ แบบร่มรื่นบรรยากาศค่ะ รอบๆต้นไผ่นะคะ เย็นสบายค่ะ ช่วงกลางวันยิ่งหน้าหนาวลมแรงค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศรอบบ้านคุณยายเพียวนะคะ เย็นสบายค่ะ คุณยายเพียวดีใจไหมคะ ก็ฝากแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบ้านคุณยายเพียวได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าน้องขวัญจะมาลงคลิปให้ดูใหม่นะคะ น้องขวัญก็ขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ